คุณผู้ชมคะพอหลังจากที่มีการรีเช็คเรียบร้อยแล้ว ก็มีการสถาปนาในพื้นที่ หลังจากนั้นทำอย่างไรคะ พื้นที่บางพื้นที่มันไม่ใช่ของเราอะค่ะ
ครับ
คือพื้นที่อะเป็นผืนแผ่นดินไทย แต่ไอ้สิ่งปลูกสร้างต่างๆ มันไม่ใช่
อืม
เราทำยังไงคะรื้อทุบถอนมันออกไปค่ะ
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ทีมงานกันจอมพลังครับ ก็เอาแบ็คโฮครับ ไปจัดการรื้อบ้านของพวกเขมรที่บ้านหนองจานครับ เพื่อที่จะเร่งสร้างบังเกอร์ครับ ขวางหูขวางตาต้องเอาให้เนี่ยตอก็อย่าให้เหลือครับ แบบนี้ครับมันจะได้กลับมาไม่ได้ครับ แม่เป็นภาพสุดประทับใจเสียงนี่ก้องกังวานดีจริง ๆ ครับ เขมรคงสนอนสะดุ้งกันเฮือกเฮือกครับได้ยินแบบนี้ครับ สื่อเขมรเอาไป
อันนี้
นี
ลงเลยนะครับ
รื้อ่รื้อไปเลยรื้อไปเลยไม่สวยงามไม่ใช่ของเรา
ค่ะ
ครับ
เออนะคะ ต่อไปทำยังไงคะ ทุบค่ะทีนี้เอาทุบเล้ยค่ะ
โอ
ทุบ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 แล้วก็ถอนออกไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้อันนี้นี้อันนี้ถอนถอนทุบ
อา
เออเอาให้เกลี้ยงเอาให้เกลี้ยงนี่ทุบเออเออนี่ตอนกลางวันนะ
ไปทั้งหลังเลยนะ
พังราบไปเลยค่ะ
เออ นะสังกะสงเสียดายทำไมอะ
อืม
ไม่ใช่ของเราด้วยอยากเอาคืนไหมล่ะมาเก็บได้นะ
เออ
ไอ้ที่บอกอุ้ยบ้านฉันบ้านฉันมาเก็บได้เดี๋ยวส่งให้นะคะแต่แผ่นดินเราไม่ให้เพราะนี่เป็นผืนแผ่นดินของประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
โดนทำลายราบนะคุณผู้ชมครับ เพราะว่าเป็นการสร้างที่รุกล้ำเข้ามาในผืนแผ่นดินไทย และก็แน่นอนในวันนี้เมื่อเราสามารถที่จะสถาปนาความมั่นคงที่บ้านหนองจานได้แล้ว สิ่งสำคัญคือการนำธงชาติสัญลักษณ์ของประเทศไทยคุณผู้ชมครับไปปักลงตรงบริเวณจุดนี้ หลายคนน่าจะจำกันได้นะฮะก่อนหน้านี้คุณกันจอมพลังเองเนี่ยมีการนำตู้คอนเทนเนอร์มาวางตรงบริเวณแนวชายแดนในตรงนี้ที่บ้านหนองจานเพื่ออะไร เพื่อให้เห็นว่านี่แหละคือเส้นเขตแดนของฝั่งเรา และที่สำคัญเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านด้วยเหมือนกันคุณผู้ชมครับภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้เมื่อเราสถาปนาพื้นที่ได้ทหารกล้าไทยของเราขึ้นไปบนตู้คอนเทนเนอร์
ไปทำอะไรอ่ะ
ไปปักธงชาติ
อ๋อ
คุณผู้ชมค่อยๆดูจังหวะนี้ที่เราสถาปนาความมั่นคงครับและนี่คือบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วนี่คือแผ่นดินไทยที่วันนี้เราปักธงชาติไทยลงไปตามแนว
ค่ะ
เส้นแดนแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นครับ
ใช่ค่ะบ้านหนองจานเนี่ยโอ้โหกว่าจะสู้ออกมาได้เพราะเป็นพื้นที่ราบ
อืม
ฐานกล้าของเราพลีชีพไปสามนายด้วยกันนะคะคุณผู้ชมยังมีตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยที่เขาวางเป็นบล็อกบล็อกบล็อก
ครับ
ล่าสุดเห็นบอกว่ากองกำลังบูรพาทหารช่างเร่งติดตั้งนะคะ ตู้คอนเทนเนอร์บ้านหนองจานแล้วก็บ้านหนองยาแก้วเป็นการเสริมความมั่นคงชายแดนนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้คือภาพล่าสุดสามสิบธันวาคมนี้ค่ะกองกำลังบูรพาร่วมกับหน่วยทหารช่างติดตั้งตู้คอนเทนเนอร์ที่หนองจานโคกสูงสระแก้วแล้วก็บ้านหนองยาแก้วทีนี้ถามว่าทำไมเราต้องทำอย่างนี้นี่นี่นี่เห็นไหมอุ้ยน้ำตาจะไหลอ่ะ
อ๋อ อ๋อ โอ้โหเป็นแนวยาวเลยนะ
ชัดเจนเลยค่ะ
ใช่คือ พี่ดูในเพจเพจหนึ่งนะเพจอาร์มี่เนี่ยแหละเขาบอกว่าพี่น้องจำได้ไหมเราเคยเห็นภาพกราฟิกภาพหนึ่งที่เป็นแผนที่
ครับ อืม
ที่มันมีเส้นเขตแดนที่ว่าเป็นเรายึดหนึ่งต่อห้าหมื่น
ครับ
ค่ะ
แล้วทางฝั่งเขมรยึดหนึ่งต่อสองแสน
ล้ำเข้ามา
แล้วใช้เป็นเส้นสีแดงเราใช้เป็นเส้นสีน้ำเงิน
เออ
ค่ะ
ปรากฏว่าตอนนี้เราตีเอาเส้นสีน้ำเงินมาได้หมดแล้วนะ
นี่
และไอ้ตู้คอนเทนเนอร์เนี้ยเปรียบเสมือนเส้นสีน้ำเงินที่อยู่ในแผนที่ผืนแผ่นดินของไทยหนึ่งต่อห้าหมื่นนี่แหละค่ะคือสิ่งที่จะทำให้บล็อกในส่วนของกัมพูชาไม่ต้องมาเห็นหน้ากันละชาตินี้
ครับ อืม
แล้วบอกเลยนะคะไม่ต้องมาบีบน้ำตาอีกแล้วมันจะไม่มีการออกมาแล้วประท้วงเหมือนครั้งที่แล้ว
แล้วจะมารื้อเหมือนเส้นรั้วลวดหนามหีบเพลงไม่
ไม่
ไม่ได้
ได้
ได้เพราะนี่
แล้ว
อันนี้คือแบบอย่างหนาเลย
คือตู้คอนเทนเนอร์
ค่ะ
หนักหลายตันบอกเลยนะจ๊ะทำไม่ได้จ้ะอ่านี่ฉันขึ้นแล้วเห็นไหม
เออ
ต่ออีกเรื่องหนึ่งเป็นที่อีกจุดหนึ่งซึ่งทหารไทยเราพลีชีพที่บ้านตาพระยาบึงตะกวนคือฝั่งเขาเขาจะเรียกว่าบึงตะกวนแต่จริงๆคือตาพระยาบ้านฉันจ้ะ
ครับ ครับ อืม
สถานที่นี้กว่าจะเอามาได้มันยากเหลือเกินเราอ่านข่าวเราเห็นว่าเอ้ยเดี๋ยวกลับไปพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาคุณผู้ชมดูภาพนี้ก่อนนะคะก่อนที่จะย้อนกลับไปเหตุการณ์ว่าเราได้ปักธงชาติอีกครั้งในจุดนี้แล้วค่ะนี่คือพื้นที่ควบคุมบ้านตาพระยาหรือว่าบึงตะกวนคลองแผลงนะคะที่สระแก้วคุณผู้ชมเห็นจุดนี้ไหมมันคือจุดที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยหลายคนบอกนี่คืออาคารศุลกากรบึงตะกวนแต่ช้าก่อนอย่าดราม่านะจ๊ะเพราะไม่มีคนอยู่ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่จ้ะ
เออ อ้าว
แต่เขาหนีไปหมดแล้วอพยพไปแล้วคือเขาใช้เนี่ยเป็นฐานทหาร
อ๋อ
แล้วมันยากตรงไหนที่บ้านแผลงไอ้ตรงตรงตาพญาเนี่ยย้อนกลับไปเลยอ่ะพี่อ้อมโปรดิวเซอร์ของเราย้อนกลับไปภาพเริ่มต้นตั้งแต่อันนี้คือยี่สิบหกนะ
ครับ
ค่ะ
ก่อนก่อนวันที่จะมีการหยุดยิง
อืม ครับ
จะเห็นว่าภาพนี้จำได้ไหมที่เราคิดว่าเราแบบควบคุมได้แล้ว
อืม
แล้วเราเข้าไปตามบ้านเนี่ยในฐานทหารหมดเลยแล้วมันยิงสวนออกมาใช่
อ๋อ นี่ไงหลังคาแบบเดียวกันเลยเออ
โอ้
มันยิงสวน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 ออกมานี่คือวันที่ยี่สิบหกนะ
โอ้ ครับ
ค่ะ
จนกระทั่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ทหารกล้าเสียชีวิตไปหนึ่งนายแล้วย้อนกลับไปวันที่สิบ
อืม
ที่มันยากเพราะอะไรผัดกันรุกผัดกันรับเพราะว่าพื้นที่มันเป็นเหมือนที่โล่ง
ครับ
อันเนี้ย
บึงตะกวนเออ
วันที่สิบบึงตะกวนเราอ่ะควบคุมได้แล้วแล้วเราเอารั้วลวดหนามมาไปขึงไว้แล้ว
ค่ะ
ครับ
อืม
พอขึงเสร็จปุ๊บมันทำยังไงต่อเอาอีกภาพหนึ่งมากลายเป็นทหารเขมรไปดึงไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยรั้วลวดหนามของเราแล้วก็ไปชักเอาธงออกมา
โอ้โฮ
เอาธงไทยออกมาแล้วเอาธงของตัวเองจะไปปักไว้
โอ้ งี้ไม่ได้นะ
แสบมากทหารไทยไม่ยอมค่ะ
เออ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามันมีความยากเย็นขนาดไหนที่คลองแผงเออที่บึงตะกวนหรือว่าที่ตาพระยาคลองแผงที่สระแก้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ นี่
ตอนนี้ที่เอาธงไปจะมาปักแทนแล้ว
นี่
ค่ะ
ก็ลื้อรั้วลวดหนามไปเลย
เออ แล้วคุณผู้ชมภาพทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตรงนี้ด้วยความพยายามของทหารเห็นว่าสุดท้ายเนี่ยเราสามารถที่จะยิงระเบิดปืนใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
ลงไปนะฮะ จังๆเลยนะที่อาคารศุลกากรแห่งนี้แต่เน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่าจุดนี้นี่ฮะภาพที่พูดถึงคุณผู้ชมฮะเล็งปุ๊บแล้วทราบว่าเป็นฐานทหารเรายิงใส่ลงทันทีฮะ
อืม
นั่นแหละคือความยากจริงๆสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้แต่ในที่สุดเราก็ทวงผืนแผ่นดินกลับมาได้ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมไปกันต่อที่อีสานใต้สุรินทร์กันบ้างวันนี้นะคะเมื่อช่วง สิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาทางด้านของท่านแม่ทัพภาคที่สองมีการลงพื้นที่ค่ะไปที่โรงพยาบาลจังหวัดสุรินทร์ค่ะเพื่อเข้าไปเยี่ยมทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบปะทะกันกับฝั่งของกัมพูชาคุณผู้ชมทางด้านของพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์นะคะแม่ทัพภาคที่สองพร้อมกับคณะค่ะเดินทางไปที่โรงพยาบาลสุรินทร์เพื่อเข้าเยี่ยมดูอาการของเจ้าหน้าที่ทหารที่ได้รับบาดเจ็บล่าสุดอาการของทหารนะคะทั้งกายทั้งจิตใจต้องบอกว่าดีขึ้นตามลำดับจริงๆคุณผู้ชมเพราะว่าเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยให้การรักษานะคะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยครอบครัวของทหารที่ได้รับบาดเจ็บค่ะเห็นหน้าท่านแม่ทัพเติงก็รู้สึกมีกำลังใจเลยโดยวันนี้แม่ทัพนะคะได้มีการเข้าไปมอบกระเช้าพร้อมกับเงินสดจำนวนหนึ่งค่ะให้กับทหารที่ได้รับบาดเจ็บพร้อมกับครอบครัวผู้ดูแลเพื่อเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะให้กับเหล่าทหารผู้กล้านักรบของพวกเราค่ะ
ค่ะต่อกันที่จังหวัดสุรินทร์นะคะไปดูกันหน่อยว่าครบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแล้วแม่ค้าแม่ขายอยู่ในพื้นที่บรรยากาศที่ถนนหน้าตลาดด่านช่องจอมเป็นอย่างไรกันบ้างคือต้องบอกว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้
ค่ะ
ชาวบ้านชาวช่องเขาก็บอกว่าเออก็ยากลำบากแต่ฉันก็ยอมเพราะว่าฉันอยากให้มันจบเราไปคุยกับแม่ค้าท่านหนึ่งหลัง สิบสองนาฬิกาเป้งพอดี คุณพี่คนนี้ชื่อคุณพัชรีแกมาขายของโชห่วยอยู่ที่ย่านตลาดการค้าชายแดนช่องจอมแกบอก อ๋อมันเลยมาละ สิบสองนาฬิกาเจ็ดสิบสองชั่วโมงแต่ฉันก็ยังกังวลเดี๋ยวรอดูสถานการณ์น้องผู้สื่อข่าวเลยถามพี่ฉลองปีใหม่ที่ไหนอ่ะโอ้ย
อืม
ฉลองอะไรล่ะเงินก็ไม่มีเอาแค่ชีวิตให้รอดก่อนดีกว่าไหม
ไว้ใจไม่ได้อยู่ดีแหละ
อ๋อ
<laughs> เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์
อ๋อ แม้จะผ่านเจ็ดสิบสองชั่วโมงไปแล้วก็ยัง
<laughs> ยัง
ยังรู้สึก
ยังรู้สึกแบบนั้นอยู่
อ๋อ ลุ้น
<laughs> ลุ้นเหมือนลุ้นหวยอะไร
กลัวไม่ได้ฉลองปีใหม่เนาะพี่
โอ้ไอเรื่องฉลองมันไม่มีเงินจะฉลองเลยแหละ
อ๋อมัวแต่อพยพ
ให้เด็ก มาแต่อพยพทำอะไรก็ไม่ได้
ไม่มีรายได้
ไม่มีรายได้เลยทุกวันนี้ยากมากเลย
อืม
แย่ปีนี้แย่มาก
ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรมาก็พร้อมเสมอ
พร้อมจะไป
นี่ก็ทำใจแล้วใช่ไหม
ทำใจ
อืม
ว่าจะมีรอบสาม
นี่คุณผู้ชมครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะฮะพาคุณผู้ชมไปดูที่บุรีรัมย์ด้วยเหมือนกันชาวบ้านเองก็ยังไม่ได้วางใจฮะคุยกับคุณอุดมอายุห้าสิบแปดปีบอกเพิ่งออกจากศูนย์อพยพนะแล้วอยู่ที่ศูนย์อพยพเนี่ยนานมากแต่คุณผู้ชมฮะสุดท้ายพอมาที่บ้านซักเสื้อผ้าเสร็จหลายคนบอกเอ๊จะเก็บเสื้อผ้าใส่ตู้ใช้ชีวิตตามปกติหรือเปล่าเธอบอกไม่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ซักเสื้อผ้าเสร็จตากให้แห้งเสร็จปุ๊บเอาใส่กระเป๋าต่อ ป้องกันไว้เลยถ้าสมมติมีอพยพรอบสามจะได้พร้อมหนีทันทีฮะ
ก็มันเขาว่าให้เข้ามาได้เราก็เข้ามาเข้ามาเพราะเพราะว่าทางศูนย์เขาก็ก็ให้กลับใช่ไหมเพราะว่าแต่เราไม่เชื่อมั่นเราก็มาถึงก็ซักเสื้อผ้าแล้วก็เตรียมไปอีกแล้ว
คือไม่เชื่อมั่นใคร
เขมรไงไม่เชื่อหรอกยังไงก็ไม่เชื่อ ไม่มั่นใจ เตรียมพร้อมตลอดเวลา ที่กลับมาก็มาดูบ้านเราด้วยแล้วก็ทางศูนย์เขาก็ให้เข้ามาด้วยเราก็เข้า
เก็บเสื้อผ้าซักเสื้อผ้าแล้วก็เก็บ
ค่ะ ค่ะ
เก็บไว้เตรียมต่ออีกรอบสามเหรอ
เตรียมต่ออีกรอบสาม
เมื่อกี้น่ารักมากเลยอ่ะ
อืม
น้องทหารช่วยเลี้ยงลูก
ค่ะอุ้มล
เออ
บอก bye bye
ูก
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆ
さよならนะเออค่ะ